สวัสดีครับ นี่ให้ นะครับ สวัสดีแม่แม่ ที่ฝากมาให้ ไอ้ แม่ โมเมะหรือดอกแก้วครับกล้วยนะครับ ขอบคุณแม่แม่ทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณแม่แม่ที่ฝากมาด้วยนะครับ นี่ครับ <laughs> ดูสิ อุ้มหมออย่างเดียวเลยนะครับ มาถึงนะครับเนี่ย โอ้ตะกะครับตะกะครับ นะครับ เรียบร้อยแล้วเรียกว่าไม่เอามาฝากนะครับเอามาเลยนะครับ โอ้โหตะกะมากเลยนะครับ คือเอาที่สองวีเลย ครับนี่ มาเลยครับ เต้ยสวัสดีด้วยเต้ยสวัสดีด้วยครับ
สวัสดีครับ
เออ อันนี้บรรยากาศครับในทุ่งนาครับสบายมากนะครับ นี่ที่ของไม่กระได้ แก้วอยู่ครับ ทำไมเนาะมากครับ นี่นะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีนะครับ